เรื่องนี้ไม่เกี่ยวเลย ค่ะฝากหนังด้วยนะคะตอนนี้ก็
<laughs>
ค่อยๆใจเย็นเราพี่น้องกันทั้งนั้น
มองตาไว้ใครเริ่ม
ค่ะ
อ่ะไปนะ
อ่ะ
อ่ะพี่เอ็มค่ะกับ moment ล่าสุดกอดคอเออเคลียร์ใจ
เอาเลย เอากันเลย ก็ถือว่าเป็นสำหรับเอมถือว่าเป็น moment ดีๆสำหรับปีใหม่เลยดีกว่า
อืม
มันก็ โหกี่ปีแล้ว5 ปีนะที่ไปลงข่าวกับ4
อืม
ปีไม่จริง5แล้วนะตั้งแต่ปี 62แล้วปี 67ก็คือ5
อืม อืม
ปีแล้วก็แบบว่า
อืม
เคยคิดภาพนี้อยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยก็ต่างคนก็คุยกันแต่ว่าเราก็ไม่คิดว่ามันจะมี
อืม อืม
ก็เคยคิดว่ามันน่าจะมีวันนี้แหละแต่ว่า คือมันทุกอย่างมันโฉบกันทุกรอบเลยไม่เคยได้เจอเลยอะไรเงี้ยจนวันนั้นที่ไปเนาะวันนั้นที่ไปบ้านโป่ง
เออ อ่า
เองก็ไปบ้านโป่งหลายรอบก็ไปหลายรอบแบบไปถึงก็ไปนั่งอะไรเงี้ยแต่วันนั้นอะ
มีเซนส์เออเจอ
มีเซนไม่มีเซนคือร้านมันปิดหมด
เอ
แล้วรุ่นน้องก็เลยบอกว่าเฮ้ยไปร้านนี้ไหมอะไรเงี้ยบอกไปสิห้องเหลืออยู่ร้านเดียว
อ เออ เออ
อ่ะก็ไป เอ็มจำได้เลยเอ็มลงจากรถแล้วแบบ ไม่ใช่เจออีเนตนะ
เออ
แต่ไม่เคยสังหรณ์เลยเพราะว่าไม่คิดว่าจะเจอมันไม่เคยคิดอยู่แล้วก็ปกติก็อย่าไม่ใช่เจออีเนตนะอะไรเงี้ยอีกก้าวหนึ่งปุ๊บหันไป
เออ
คุ้นๆก็
เออ
อ้าว
เออ
ใจมันก็โอ้โหแบบ สั่นน่ะมันก็ตกใจมันไม่รู้จะเริ่มอะไรแบบเชิดไหมหรืออะไรหรือกลับหรือรอ
เอ้ย เออเออ
การเตรียมตัวไหมว่าถ้าเราเจอ
มันมีอยู่แล้วแรกๆอ่ะช่วง
เราจะทำยังไง
เออ
แรกๆเนี่ยช่วงแรกเลยอ่ะที่ก็แบบว่า ก็คงมาสองอย่างไม่คงเชิดก็คงร้องไห้อ่ะเพราะมันหลายๆมันมีหลายๆเรื่องราวมากๆที่มันผูกพันกันอะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่ตอนนั้นมันเป็นแบบ ฝ่ายปกครองอะไรอย่างเงี้ยใจมันก็สั่นแล้วน้องก็ยืนอยู่แล้วเลยเข้าไปก็ดึงออกมาคุย
เออ ความ ความรู้สึกเรามันตีกันไหมจะเชิดหรือจะร้องไห้ดี
ตอนนั้นไม่มีเลย
เออ
ตอนนั้นไม่มีเลยตอนนั้นมันใจมันแบบมันไม่ได้กลัวแต่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีวันนี้จริงๆว่ะ
อืม
คำพูดอะค่ะพี่เอคำพูดกับ
ตอนไปคุยกัน
คำพูดก็บอกเลยบอกว่าตอนนี้พี่มีเซรั่มใหม่นะ
<laughs> อ๋อ
399 บาท1แถม 1
เข้าแล้วนะเข้าแล้ว
แต่ช่วงนี้ถ้าตัดออกนะ <laughs> ก็เดินเข้าไปแล้วก็แบบมึงวันนี้บอกว่าคำแรกเลยอะแบบขอโทษนะอะไรอย่างเงี้ยขอโทษแล้วก็บอกเฮ้ยขอโทษทำไมหนูต้องขอโทษพี่ก็ต่างคนก็ต่างขอโทษกันเอ็มบอกว่าในช่วงแรกๆมันพอคนเราที่มันมีโมเมนต์กันอะ
เออ
เราไม่ยิ้มกันอยู่แล้วอะนะตอนนั้นเนอะต่างเองก็บอกว่ามึงก็เข้าใจกูในแบบนี้กูเข้าใจมึงในแบบนี้กูได้ยินมาอันนั้นมึงก็ยินมานี้เอ็มว่าไม่แปลกเราก็บอกเฮ้ยเราไม่โกรธเราไม่โกรธเลยว่า
อืม อืม อืม
เรามันเคยเป็นยังไงมาแต่ตอนนี้เรารู้สึกว่ามันโอเคมากๆเลยอะไรที่เจออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แสดงว่าใจเราที่ผ่านมาก็คืออยากจะเจอเขาแล้วก็อยากจะเคลียร์อยู่ตลอด
ก็ อยากเจอคือปี2ปีแรกอย่างที่เอ็มเคยสัมภาษณ์ไปว่า จิตเอ็มไม่นิ่งเลยที่เอ็มหายไปไม่ค่อยได้ทำช่องทำอะไรอะไรเงี้ยรู้สึกว่าตอนนั้นมันก็หวิวอะตอนนั้นมันก็หวิวจริงแบบ
อืม
ที่สัมภาษณ์แบบ หลายรายการเลยก็แบบเราหวิวจริงๆแต่หลังจากนั้นมามันกลายเป็นว่ามันไม่ได้โหยหาว่าอยากเจอแต่มันกลายเป็นว่ารู้สึกว่ามันก็คิดถึง moment เนอะอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
แล้วเพื่อนๆรอบข้างว่าไงบ้างกับมิตรภาพที่กลับมา
ทุกคนไม่ว่าอะไรเลยเอ็มโทรบอกเอื้อก่อนวันนั้นน่ะทักหาเอื้อเลยเอื้อบอกก็ดีแล้ว
อืม อืม
แล้วเอื้อก็บอกว่าอยากเป็นยังไงอ่ะ ทำเอาเลยนะอะไรอย่างเงี้ยมันเพราะมันก็รู้ว่าเราก็พูดถึงมันบ่อยอ่ะพูดถึงอีเนตบ่อย
อืม
ว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนมันคลายปมในใจไปเลย
คลายมากปีนี้คลายเลยแล้ววันนั้นดูอยู่ดีก็เป็น life coach เลยโพสใน Facebook แบบ อะไรกับการที่เราได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างที่อยู่ในใจมันดีมากๆนะอะไรอยากให้ทุกคนลองทำตามนะคะ
<laughs> จริงๆ
วันนั้นใช้เวลาคุยนานขนาดไหนคะ
เดือนกว่าเลยค่ะ
<laughs> ยืนตรงนั้นเดือน
ไม่ไปไหนเลย
<laughs> โคก็ยันเช้าคุยกันแล้วก็แบบคือมันเป็นการที่มันแบบ มันติด
เออ
เลยแต่มันก็ยังเคอะเขินอยู่อีเนี้ยก็เป็นแบบเอ้าแล้วช่วงนี้พี่ทำอะไรคะ มีคะมีอะไรแล้วแบบว่า
หลังจากนั้น
หลังจากนั้นก็คือปกติคือมันก็มีเป็นคนพูดเพราะอยู่แล้วแต่วันนั้นมันเป็น moment แล้วแบบ มันคงเกรงกันแหละเราก็เฮ้ยเราจะแซวเล่นเหมือนเดิมได้ไหมวะหรืออะไรอย่างเพราะมันห่างกันไปนะแต่ก็ต่อกันติดเช้ามาก็นัดกินข้าวก็อยู่กันเกือบเช้าค่ะวันนั้น
อืม อืม เออตอนเช้าก็คือไปกินข้าว
ไปกินข้าวกัน
แต่คืนนั้นก็กินกรุบเรียบร้อย
อืม
ใช่ก็ดื่มกัน
ก็คือเราเข้าไปขอโทษเขาก่อนใช่ไหม
ใช่
และยากไหมไอ้ moment ที่จะก้าวเท้าเดินไปอะไรตอนนั้นที่เรา
เฮ้ยไม่ยาก จริงๆน้องเอ็มคิดว่าการขอโทษใครสักคนหนึ่งไม่ยากนะคะอยากให้ทุกคนลองทำดู
ลองทำกันดูนะ
มันไม่ใช่รู้สึกว่าขอโทษไปเหอะเพื่อจะได้จบแต่รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากขอโทษจริงๆอ่ะแต่ไม่รู้จะแบบว่าขอโทษที่พี่เวลาพี่เดินชนก็ไม่ใช่ไงคือแบบว่าเฮ้ยพี่ขอโทษจริงๆนะ
เออ อืม อืม
moment นะมันก็บอกเฮ้ยขอโทษก็ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ มันเป็นเรื่องราวที่เราอยากจะไอ้นี่จริงๆ
มันเหมือนพอคลิปมันออกไปคนก็บอกว่าถ้าจริงๆไม่เห็นคลิปนี้ก็ไม่รู้เลยว่าเคยเหมือนแบบผิดใจกัน
พูดไปเรื่อย
แล้วอย่างบางคนที่เขาคาดหวังว่าตามใจตุ๊ดจะกลับมา
จะกลับมาทำใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเอ็มบอกกับเนทเลยคือมันมี moment นี้อยู่แล้วว่าเอ้ยจะกลับมา season 2ไหม comeback ไหมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก่อน อย่าให้แบบอย่าให้คนอื่น เพราะเราอยู่ในโซเชียลมานานมากเราอยากให้คนอื่นมาบอกว่ากลับมาเพื่อ
อืม
content เลย
เออ
เอาไปดีกว่าถ้าอยากดูเดี๋ยวคนก็รอไหวรอไม่ได้ดูต้อง 5-6 ปีไม่เห็นเป็นอะไรกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออก็รออีกสัก5-6 ปี
เว็บพนันเอาไปตัดลงเยอะแยะก็ดูไปสิ
ให้ดูเทปเก่าๆไปก่อนเอออ่ะอีกหนึ่งเรื่องเพื่อนเราตอนนี้โด่งดังมากคริสติน่าแซ่แต้
ก็ดูไปก่อน คือ ใครคะ
เอ้าไม่รู้จักแล้ว
<laughs> ใช่ตอนนี้ก็โด่งดังโด่งดังค่ะมีชื่ออู้แต่ไม่ใช่คำว่าโด่งดังเอ็มว่านิวมีชื่อมานานแล้วนะไม่ได้หายไปไหนด้วยอีนิวนี่คือแบบ
เออ อืม อืม
ตะขาบอยู่นะก็อยู่นานนะเป็นคุณยายวรนาถ
อืม เหมือนสิ้นปีที่แล้วมันเป็นปีทองของเขาเลยไหมแบบ
คนเราจะมีช่วงเดียว
เอ้า
แต่ก็ไม่มีแล้ว
ช่วงเดียวเลยไม่มีหมดแล้ว
หมดยังตอนนี้หมดยัง หมดแล้ว
จริงอ่ะ ปีใหม่ปุ๊บไม่มีเลยเหรอ
ไม่แล้วอ้าวก็ปีแล้วปีทองมึงจะปีทอง2 ปีไม่ได้
เออเออตอนนี้ก็แสดงว่าคิวก็ง่ายๆเลย
ว่างว่างเลยคิวนิวก็ว่าง
เห็นว่าตอนนี้โด่งดังมากมี food support ด้วย
เอาสภาพเหมือนคนไม่มีข้าวกิน มันไม่ได้แบบว่าโอ้โหน่า support เลย
ก็เจอกันอยู่บ้างเนาะเขาเห็นเขาเดินเท้ากลับ
ก็เจอกันค่ะนะ
UK ไปแล้ว
ก็ดูเท้าสิ อ่ะช่องไหนเนี่ย
ตีมือนะ ตีมือ
ก็ถลอกไปไรเพราะลงรองพื้นด้วยอะไรด้วย
อ่า
ได้เห็นเขาร้องเพลงในรายการ The Voice ไหมคะ
เห็นค่ะ
ฟังเรารู้สึกยังไงบ้าง
รู้กันอยู่
ลองวิเคราะห์
เพลงที่เราร้องบนเวทีกับที่เขาร้อง
เออ เราวิเคราะห์หน่อย
โค้ชที่หันมาเนี่ยนะวันนั้นคือได้มีโอกาสสายตรงกับโค้ชทั้ง4เลย
เออ เออ
หันมาตกใจว่าทำไมมีแต่เสียง
เออ ไม่เห็นหรอ
ไม่เห็นคนมีบุญนะคะก็ขอบคุณพี่น้องชาวไทยด้วยที่ ร่วมกันทำบุญ
เออ อ่ะแสดงว่าสตูจอบคิวต่อสตูจอบภาคต่อไปก็คือหาคิวเอาง่าย
อ่ะมันยากอยู่แล้ว <laughs> จุดจบคือก็กลับมาทำกันเหมือนเดิมมันปกติอ่ะนะเพราะว่าเราเล่นกันอย่างนี้อยู่แล้วเวลาร้องเพลงอีนิวก็ร้องทั้งวันคนบ้าอะไรขับรถไปมีลำโพงอันนึง
อืม
คือเรื่องที่พี่นิวขับรถเล่นโทรศัพท์ไม่มีจริงนะแต่ขับรถมือเดียวร้องเพลงมีนะ
อ่า อ่า
มีจริงชอบร้องเพลงมาก
โอเคนะ
ครับ
โอเค
เซรั่มไม่ถามเรื่องเซรั่มเหรอเฮ้ย
จบไหม เจอรับไหน
โปรโมชั่นไง เนี่ยถ่ายคลิปตัดกูออกแน่
เอาพูดยังไม่หยุดเลยขายเลย
ก็ฝากเซรั่มด้วยนะคะเซรั่มสับปะรดเฮ้ยหน้าใสมากอะไรนะเซรั่มค่ะเซรั่ม
เอาพูดหน่อย
เออ
เดี๋ยวรับแบรนด์อะไรนะชื่ออะไรนะ
เฮ้ยอันนี้กดผิดแล้วปะเนี่ย
ขายยังไงนะขายยังไงนะ
มีโปร399อันนี้ถ้ามาจากทุกสำนักเดี๋ยวแถมสบู่ให้ด้วยค่ะ
เรามีชื่อเพื่อให้มันเป็นภาพจำไหมเพราะนาราเขาของพื้นที่ไปแล้ว
อีเนี่ยหน้าเหนือหน้าโดนตบนะอีนารากูเปิดตัวเซรั่ม2 วันเซรั่มนารามาแล้ว
เออ
ก็ฝากเซรั่มเอ็มด้วยละกัน
เออเออ
ว่า
โอเค
ยังไงสรรพคุณยังไงพี่เอ
สรรพคุณก็เป็นเซรั่มสับปะรดช่วยให้หน้าใสเอาลองดูจากตาเนื้อสิพี่ ก็มีรองพื้นบ้าง
เห็นปอบอกอะไร
ก็ให้พี่นิวใช้บ้าง